ขนม
เอาเหรอลูกโอ้พี่พลอยทำผิดใช่ไหมพี่พลอยขอโทษน้องก่อนได้ไหมอ่ะ โอ้โอ้โอ้
ไม่ได้ว่าว่า
โอ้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 มีการล้อเลียนด้วยโอ้โอ้ล้อเลียนด้วยน้องเพชรมาเลยเลยน้องอ่ะขอโทษน้องก่อนอ่ะขอโทษน้องก่อนลูกอ่ะ เออนี่แหละหนูทำใช่ไหม หนู
หนูทำ
เออหนูทำหนูยอมรับผิดแล้วหนูต้องขอโทษน้องเข้าใจไหมคะไหนไหน
ใจ
เออขอโทษจ้าเออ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 ไม่ได้ตั้งใจเออ
วาย
แม่คิ้วลูกข่อยแดงเลยมันต่ำกันโอ้ยนะ เห็นไหมว่าเด็กน้อยอะเป็นผ้าขาวเราก็ต้องสอนเขาอย่างเงี้ยพี่น้องเอ้ย
นี่เทบ้านตัวนี้
อืมอ่า เอ้ยกวาดบ้านเลยลูกกวาดบ้านเลย
วันนี้เลย
อ่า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 กวาดบ้านเลยเอ้ยโอ้เย็นเถอะเนาะเย็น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 
ก็บ้านนี้เลย
เย็นเถอะเนาะ อ่า
ก็บ้านนี้นี่
เออกวาดบ้านอยู่นี่เลย
คอยกว่าบ้านเอง
กวาดบ้านเอง
หนูนะ
เดี๋ยวหนูจะได้ไปหาแม่แล้ว
ก็มานี่ ถ้าพี่ร้อยบาท
อะไรนะลูก
ถ้าพี่ร้อยบาท
อะไรให้ร้อยบาทร้อยบาทร้อยบาทอ๋อได้เงินสี่ร้อยบาทได้เงินร้อยบาท <laughs> เออรู้ได้ไงอ่ะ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 
พี่ร้อยบาท ไม่ได้ตังค์
แล้วผลจะมากินช็อกโกแลตให้เด็กเห็นไม่ได้ ช็อกโกแลตผู้ใหญ่ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมายขอบคุณทุกกำลังใจนะคะรักกันนะคะรักกันรักกันรักกันพี่น้องฮักกันดีก็สร้างกันพี่น้องเอ้ยขออย่าฮักทุกคนนั่นล่ะ
เดี๋ยวกินทุกคน
อืม นี่มาเด็กหน่อยไหมคุณนะ กำลังน่ารักเลย
ได้แบบนี้แก หาตังเลย
ผู้ใดเอาหยังมาแลกข่อยก็บ่ยอมได้นี่แม่ข่อยสิบอกให้เลยนี่เด็กน้อยสองคนนี่
อาจารย์อุ้มหน่อยอาจารย์อุ้มหน่อย
จ้า มูเจ้าอยากเห็นแฝดสองคนแฝดแฝดอยู่นี่มีสองคู่เด้พี่น้อง
มีตังค์ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยจะไปเบิ่งอีกแฝดคู่หนึ่งเด้อขอจะมูเจ้าเบิ่งเด้อ อืมยุ่งกันดิแม่น เบิ่งเบิ่ง นั่นนั่นนั่นมูเจ้าเบิ่งมูเจ้าเบิ่งมูเจ้าเบิ่ง แม่มึง แม่พูดน่ะ พูดน่ะพูดน่ะพี่น้อง
มานี่
ข้าเจ้าอยากเห็นแฝด เบิ่งหมู่เจ้าเห็นบ่
แปดจ้า
อืมแฝด
แปดจ้า
เบิ่งเฮ็ดหยังก็เฮ็ดคือกันหมู่เจ้าเบิ่ง อ่าอ่า
ตื่นหมด
อ่า แฝดเด้
ว่าไปยัง อาต้องหัวคน
ข่อยข่อยก็ข่อยก็บ่เชื่อดอกว่าสิคักปานนี้เบิ่งดูเบิ่งบัดนี้ผู้หนึ่งหนวกข้างขวาผู้หนึ่งหนวกข้างซ้ายพอดี พอดีกัน เฮ้ยเหรอ
กำลังหัวคนกันในคลิปอยู่ตัวเนาะ
อ่า อ่า
สวัสดีจ้า
อ่าเออเออ อ่า แฝดนะคะนี่
แล้วละจ้างานแล้วแล้ว
แฝด บอกคุณเจ้าว่าแฝดอยู่นี่มีสองคู่ อันอันนี้แฝดผู้ใหญ่อันนี้ แฝดผู้น้อยบัดนี้ แฝดผู้น้อยอยู่ที่
เรื่องไม่ใต้คนเบิ่งกัน
นี่นี่ <laughs>
ใช่ค่ะก็เพียงนะ
เอ่ออยู่นี่เลยอยู่นี่หอยอยู่
นั่งเลย นั่งเลยนั่งตรงนี้เลย